คนบางคนเจอกันไม่ใช่เพราะกรรมของเขา ก็กรรมของเรา หากเจอกันแล้ว การโกรธกันเกลียดกันคือการต่อกรรมต่อกันอีก แต่ถ้าอภัยไม่สร้างกรรมเพิ่มไม่เติมกรรมเก่า ก็คงไม่ต้องมาพบเจอให้เป็นทุกข์อีก จำไว้ว่าใครทำอะไรไม่ดีต่อเรา นั่นเป็นกรรมของเรา จงให้อภัยก็เป็นบุญของเรา หรือเรียกอีกอย่างว่าบุญใคร กรรมมัน ตัดเวรตัดกรรมตัดที่เรา ไม่ใช่ไปตัดที่เขา ไม่ใช่ไปเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของเขา แต่เปลี่ยนแปลงจิตใจเรานั่นแหละ ให้มันมั่นคง อย่าอ่อนไหว ให้รับและให้อภัยกับพฤติกรรมแย่ๆของคนอื่นให้ได้ และเราจะไม่มีเวรกรรมเพิ่มเติม
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ